สวัสดีครับชาวราศีตุลยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดูดวง by boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีตุลหรือชาวราศีตุลสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนหลังสำหรับเดือน มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya ห้าเก้า เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ทีเรามาดูกันว่าไพ่อยากจะบอกอะไรสำหรับตัวคุณนะครับ โดยภาพรวมแล้วเนี่ยความรักความสัมพันธ์บอกเลยว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณนั้นโดดเด่นมากๆเลยมีโอกาสที่จะมีความหวังใหม่มีโอกาสที่จะมีความรักการเป็นที่รักนะครับคุณค่อนข้างดูมีโอกาสของการที่ปล่อยวางอะไรได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็มีหนทางใหม่ที่จะทำให้เรานั้นไปถึงจุดเป้าหมายความรักความสุขความหวังการเติมเต็มทำให้มีความรู้สึกประทับใจต่อกันและกันได้ดีขึ้นนะครับดูค่อนข้างดูคุณจะเอาอกเอาใจกับเขาได้ดีขึ้นนะครับหรือมีการเปลี่ยนแปลงอะไรที่ทำให้เกิดการสมดุลความ balance แล้วก็ทำให้เกิดความรู้สึกที่ทำให้เป็น successful ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพเลยทีเดียวนะครับเหมือนค่อนข้างดูมีการเติมเต็มกันและกันได้จึงทำให้เกิดความมั่นคงในระดับความสัมพันธ์ที่มีการเติบโตขึ้นไปเป็นเลเวลที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็มีในเรื่องของสิ่งที่เขากับเรานั้นได้ปรับและจูนกันได้ประสบความสำเร็จดีมากขึ้นนะครับวงเล็บนะถ้าชาวตุลลัคนาตุลให้อิสระในการคิดการตัดสินใจนะครับทุกอย่างจะมีการเปลี่ยนแปลงจะมีแนวโน้มจะมีความสำเร็จ จะมีการ transform นะครับไปในทิศทางที่ดีแล้วก็ประสบความสำเร็จอย่างที่คุณต้องการได้เนาะทีนี้เรามาดูกันไพ่เนี่ยบ่งบอกถึงสถานการณ์ใบแรกของคุณได้เป็นไพ่ The Empress เลยนะ The Empress เนี่ยแปลว่าตัวคุณเองเนี่ยค่อนข้างดูมีเสน่ห์ดูมีออร่าดูมีแบบเหมือนกับความรู้สึกที่มันแบบจูงใจนะครับกับในเรื่องของความรู้สึกที่มีต่อเขาได้ดีมากๆเลยพูดง่ายๆคือถ้าเกิดคุณเป็น The Empress ได้นะมันจะทำให้เขาอ่ะค่อนข้างแพ้ใจเราได้และก็สามารถที่จะมีการเติมเต็มในเรื่องของความสุขที่มีต่อตัวเราได้ดีมากขึ้นมีความรู้สึกที่อาจจะแบบอยากเข้าหาเราอยากจะมี passion กับเราอยากจะมีอะไรที่มันเป็นการเติมเต็มความรู้สึกให้กับตัวเราได้ประสบความสำเร็จเหมือนมีการมาเอาอกเอาใจกับเราได้ดีขึ้นแต่เราก็ต้องเอาอกเอาใจของเขาด้วยนะครับไม่ใช่แปลว่ารออย่างเดียวมันแปลว่าเราทำก่อนแล้วเราจะได้รับสิ่งเหล่านั้นกลับคืนมาสู่ตัวเราเองอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยบอกเลยว่าทุกๆสิ่งในที่เราอาจทำไปเนี่ยมันอาจจะเป็น แรงผลักดันหรือแรงขับเคลื่อนพลังงานที่ทำให้มีความรู้สึกเขานั้นดึงดูดมาที่เรามากขึ้นนะครับทำให้เรามีความหวังใหม่มีในเรื่องของสิ่งดีๆกับในเรื่องของความสุขที่จะเข้ามาทดแทนกับในเรื่องของการที่เรานั้นมีความรู้สึกที่อึดอัดใจหรือความรู้สึกที่เราอาจจะแบกรับในอดีตเนี่ยนะถ้าเรารู้จักที่จะปล่อยวางมันไปไพ่ใบนี้คือการปล่อยวางไพ่ใบนี้คือการแบกแบก passion นะครับไพ่ใบนี้คือการกอดรัดหรือการรัดตึงการตีกรอบนะครับกับในเรื่องของความสัมพันธ์จนเกินไปแต่ถ้าเราปล่อยวางนะครับปล่อยวางให้มันเป็น วัฏจักรหรือมันเป็นอะไรที่เราไม่ต้องไปแบบตีกรอบมันมากเกินไปนะครับ The Fool คือการปล่อยวาง freedom นะครับอิสระนะเราต้องปล่อยวางเราต้องมีอิสระหลายคนอาจจะนึกว่า เอ้าถ้าเราปล่อยขนาดเราแบบคุมอยู่แบบเนี้ยเขายังแบบอย่างนั้นอย่างนี้เลยแล้วถ้าเราปล่อยวางอ่ะเขาจะไม่ยิ่งเตลิดไปทางนั้นเลยเหรออะไรเงี้ยบางคนอาจจะมีแนวความคิดแบบนี้จริงอยู่ครับมีโอกาสที่เขาจะเตลิดไปนะมันก็มีนะแต่ผมบอกเลยนะกล้าการันตีว่าน้อยกว่าสิ่งที่คุณยอมปล่อยบางทีคุณปล่อยนะมันอาจจะทำให้เหมือนหนูร่าเริงก็จริงนะแต่ คุณก็ต้องรู้นะครับว่าอะไรที่มันเป็นสิ่งใหม่ๆนะมันมักจะล่อตาล่อใจคนก็จริงแต่พอมันแบบเหมือนนานๆเข้าอ่ะมันก็เบื่อนะครับเดี๋ยวเขาก็กลับมาเดี๋ยวเขาก็ทุกอย่างก็มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีมันอยู่ที่ว่าตัวเราเองเนี่ยนะครับทำยังไงให้เขาสนใจเรามากกว่าเราคิดตรงนี้ดีกว่าหลายคนเนี่ยโฟกัสผิดจุดผิดแบบผิดมากๆด้วยหลายคนมัวแต่ไปดูว่าเขาจะไปทางนั้นไหมคะเขาจะไปทางนี้ไหมคะเขาจะแบบเออชอบคนนั้นหรือเปล่าคนนั้นเขาเป็นคู่ของเขาหรือเปล่า คือคือคือผมก็ก็พอเข้าใจนะแต่ว่าแบบคุณอาจจะดูเหมือนเออเขาเรียกไงดีล่ะ เหมือนกำลังบิดเหมือนเหมือนเหมือนแม่พิมพ์ที่บิดเบี้ยวอ่ะเอาง่ายๆนะครับคือคุณกำลังโฟกัสผิดจุด สิ่งที่คุณโฟกัสคุณที่คุณต้องโฟกัสคือตัวเองนะครับหนึ่ง ถ้าเขาไม่สนใจเรานั่นแปลว่าเราดูแลตัวเองไม่พอ ถามว่าเอ้า เขาไม่สนใจเราแล้วทำไมแปลว่าฉันดูแลตัวเองไม่พอมันแปลว่าไงถ้าคุณดูแลตัวเองดีพอนะครับเขาจะเห็นคุณค่าของคุณ เอาง่ายๆ เอาง่ายๆเลยนะครับระหว่างสมมติว่ามีผู้หญิงสองคนไอ้ยกขอยกตัวอย่างให้ฟังจะได้เห็นภาพมีผู้หญิงสองคนคนหนึ่งดูแลตัวเองนะครับรักสวยรักงามแต่งสวยแต่งงามนะครับนะทำตัวเองให้สะอาดหมดจดงดงามนะทำให้ตัวเองดูดีนะครับกับอีกคนหนึ่งปล่อยตัวนะครับทำอะไรก็ทำเพิงเพิงเป็นยายเพิงไปเลย เห็นไหมนี่คือ คนที่รักตัวเองกับคนที่ไม่รักตัวเอง นะครับคุณลองคิดดูปล่อยตามยถากรรมแล้วคุณลองคิดดูว่าผู้ชายเดินมาเขาจะเลือกคนที่หนึ่งที่รักตัวเองแต่งตัวสวยงามสะอาดสะอ้านดูดีกับคนที่ปล่อยตัวนะครับอ่าคุณลองคิดดูเห็นไหมนี่คือภาพประมาณนี้นะคืออยากอันนี้ไม่ได้ว่านะแต่อยากจะบอกว่าให้คุณโฟกัสในสิ่งที่ควรโฟกัสอย่าไปหลุดโฟกัสอย่าไปอยากรู้เรื่องคนอื่นเพราะยิ่งอยากรู้เรื่องคนอื่นที่ไม่ใช่เรื่องของเราอ่ะมันก็จะทุกข์ใจ นะครับแล้วบางคนอาจจะบอกว่าเอ้าจะไม่ใช่เรื่องของเราได้ไงในเมื่อแฟนของเราไปคุยกับคนนั้นมันก็เป็นเรื่องของเราไม่ใช่เหรอใช่มันอาจจะเกี่ยวกับเราแต่มันไม่ได้เกี่ยวกับเราเพราะว่ามันเป็นเรื่องของเขาสองคนนะครับถูกไหมสิ่งที่คุณควรทำคือโฟกัสตัวเองก่อนรักตัวเองใส่ใจตัวเองดูแลตัวเองถ้าคุณทำได้มันก็มีโอกาสที่คุณจะดึงเขากลับมาไปในทิศทางที่ดีได้ถ้าคุณยังรักเขานะครับแต่บางคนบอกไม่เอาอ่ะ เขาไปแล้วก็ให้เขาไปสิเขาจะมากลับมาทำไมไม่อยากไม่อยากเอาของเก่าไม่อยากรับของเก่าจริงนะครับบางคนก็ไม่อยากได้เพราะว่าอะไรเพราะว่าความเชื่อมั่นความเชื่อใจอ่ะมันหมดแล้วนะครับหรือมันไม่มีแล้ว อยู่ไปก็มีแต่ระแวงอยู่ไปก็มีแต่ความรู้สึกเนกาทีฟดังนั้นเนี่ยเราอ่ะปล่อยใจปล่อยวางตั้งแต่ตอนเนี้ย เจ็บแต่จบเจ็บแต่ อ่าเคลียร์มันย่อมดีกว่านะครับแบบนี้เป็นต้นแต่ไม่ได้มาสนับสนุนให้ใครมาเลิกกันนะครับอันนี้ไม่ได้เนาะแต่หมายความว่าให้เราเข้าใจในบริบทของความสัมพันธ์หรือความรักที่เราต้องรู้จักรักตัวเองแล้วคุณจะเป็น The Empress ถึงไพ่ The Empress จะขึ้นมาในครึ่งเดือนหลังของเดือนมีนาแต่คุณควรเป็น The Empress ตลอดเวลาจะดีที่สุด นะครับเพราะเราไม่รู้ว่าเมื่อไหร่คนดีๆจะเข้ามาหาเรา ถ้าเมื่อไหร่คนดีเข้ามาหาเราปุ๊บเราเป็น The Empress คอนทุกอย่าง connect กันอย่างรวดเร็วปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะครับนะศีลเสมอกันแบบนี้เป็นต้นมันดีกว่าไหมถูกไหมครับประมาณนี้อยากจะบอกชาวราศี ตุลลัคนาตุลนิดหนึ่งนะครับว่าโค้งสุดท้ายของแท้แล้วนะครับเพราะ คำพยากรณ์นี้คือตั้งแต่สิบห้ามีนาถึงวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมแล้วดาวพฤหัสบดีเนี่ยจะย้ายในวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมแล้วนะครับมันเป็นโค้งสุดท้ายแล้วนะที่ดาวพฤหัสบดีจะให้คุณกับดวงชะตาอย่างเต็มที่ของชาวตุลแล้วก็ลัคนาตุลเพราะดาวพฤหัสบดีนั้นกำลังจะโคจรเข้าสู่เรือนมรณะแล้วนะครับจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นดังนั้นชาวตุลก็ต้องเตรียมตัวรับมืออะไรที่ปล่อยได้ปล่อยนะครับเราจะได้เริ่มต้นกับความสัมพันธ์ The Star เนี่ยมันก็เป็นไพ่ของการเริ่มต้นชนิดหนึ่งเหมือนกันนะครับดังนั้นเราก็ต้องเปลี่ยนแปลงเราก็ต้องปรับปรุงนะครับเราก็ต้องพยายามดูทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเป็นการสอดคล้องกับทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเกิดความสำเร็จและอะไรที่มันเป็นปัญหาอุปสรรคก็ balance สมดุลไปอีกสักหน่อยหนึ่ง ชัยชนะความสำเร็จสิ่งต่างๆมันย่อมเข้าข้างคุณได้ถ้าคุณรู้จักที่จะปรับและก็รู้จักที่จะหนักแน่นมั่นคงมากกว่านี้นะครับราชาถือเหรียญคือการมองการไกลคือการมีประสบการณ์การเข้าใจกับมุมมองความรู้สึกราชาถือถ้วยคือการที่เราเข้าใจในมุมมองของความรักความสัมพันธ์เราเรียนรู้มามากพอไม่มีใครอกหักครั้งแรกหรอกเนาะที่มาดูไพ่เนี่ยอืมแต่ถ้าเกิดคุณอกหักครั้งแรกนะครับก็ให้คุณจำไว้ว่านี่แหละคือบทเรียนที่ใหญ่ที่สุดสำหรับคุณนะครับเพื่อเราจะได้ก้าวข้ามผ่านปัญหานั้นไปให้ได้แล้วแก้ไขปัญหาซะ The World คือทุกสิ่งทุกอย่างจะวนเวียนแล้วกลับมาหาเราอีกครั้งหนึ่งโอกาสดีๆยังเข้าหาคุณได้สิ่งที่พูดไปทั้งหมดมันเป็นเพียงไกด์ไลน์นะครับแต่สิ่งที่มันจะดีเนี่ยมันยังอยู่กับตัวคุณตลอดเวลาถ้าเราพึงระลึกถึงความรู้สึกและความรักความสัมพันธ์ที่เรากับเขานั้นมีต่อกันมากแค่ไหนนะครับทุกอย่างก็จะประสบความสำเร็จมากขึ้นเท่านั้นสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ